ครับผมก็จะเก็บพริกให้ดูนะครับว่า เป็นอย่างไรคืออย่างนี้นะครับที่ผมเก็บนะครับ นี่คือพริกนะครับผมก็จะ ค่อยๆนะครับดูลักษณะ ที่เขา ติดถ้าหากว่าผม เอานิ้วโป้งนะครับกดลงไป ข้างใดข้างหนึ่งนะครับอย่างสมมุติว่าผมกดข้างนี้นะครับนะก็ถือว่าหล่นนะครับ ถ้าหากว่า เรากดดูลักษณะ พอตึงมือนะครับถ้าหากว่าเขาเหนียวเหนียวเราก็ กลับอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งนี่อย่างเก้นต้นนี้นะครับ กดอย่างนี้เหนียวนะครับเหนียวไม่ขาด เพราะฉะนั้นก็กลับมาอีกข้างหนึ่ง ครับอีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็จะขาดง่ายนะครับ ดู เมล็ดต่อไปนะครับ ดูนะครับเม็ดต่อไปไม่ใช่เมล็ดนะครับ นี่นะครับขาดอย่างนี้ ครับ ครับ สำหรับคนที่ไม่รู้อย่างผมก็ไม่รู้กดนะครับกดเหนียวนะครับเหนียว ผมก็กดกลับนะครับกดกลับนี่ขาดอย่างนี้ครับ ดูนะครับดูเรื่อยๆนะครับ เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกัน เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ นี่ออกง่ายๆแบบนี้นะครับถ้าหากว่า ขั้วของเขา อยู่ทางใดทางหนึ่งถ้าหากว่า ขั้วเขาเหนียว เราก็ไม่ต้องลงไปนะครับเผื่อกิ่งก้านเขาจะขาดนะ เราต้องมันมีอยู่สองข้างนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งนี้ครับเราค่อย จับดูว่ากดลงไปแล้วนั้นถ้าหากว่ามันตึงมากเกินไปเราก็ถือว่าเหนียวถ้าหากว่าขาดออกมาง่ายๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ยอดเขาก็คงจะไม่ขาดนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมก็ มาเรียนรู้ฝึกด้วยตนเองนะครับ เมื่อก่อนผมก็ ขาดไปหมดเลยนะครับเนี่ยขาดไปหมดทั้ง ยอดนะครับนี่ ตึงนะครับตึงมากเลย ไม่ได้ก็ต้องหมุนมาด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง อ้าวทำไมล่ะ ไม่ได้เลยครับเนี่ยอย่างนี้แหละ นี่ ขาดแล้วนะครับนี่ มือคู่หมุนไม่ได้ นี่ อย่างนี้นะครับออกง่ายๆเลย อย่างตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ให้เห็นนะโคนที่ ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะกดลงนะครับกดลง ไม่ได้นะครับ ถ้ากดขึ้น เนี่ยได้ครับได้อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับ มือใหม่หัดขับนะครับ อย่างผมนะครับ สวัสดีครับ